เวลาเที่ยงตรงเน้นท็อปมาตีละครั้ง ตีละครั้งสิพาทำงาน เนี่ยจะให้ควักเนี่ย พวกนี้ข้างๆหัวชั้นออก ปูเข้าไปใหม่ เดี๋ยวจะทำร่องน้ำรัดอ้อมข้างห้องน้ำเองไม่ใช่ห้องน้ำร่องน้ำ ให้ระบบระบายน้ำมันดี วันนี้ทำตัวนี้ให้เสร็จ พรุ่งนี้พากันทำโรงครัวต่อโรงครัวจัดแจงใหม่ทำใหม่ เดี๋ยวจะบอกว่าให้ทำอะไร บางอย่างมันไม่ถูกโฉลกมันไม่ผ่านตาเรา จะให้ทำใหม่เลย เดี๋ยวจะฝึกพี่เนนท็อปให้ให้ให้ฉาบฉาบปูนไก่กร ไม่มีใครช่วยก็ต้องมาฝึกต้องทำนะ คลองแอนไม่ต้องห่วงเขาหรอกทีมเวิร์คเขาดี ไอ้วัดป่าเราสิมันจะไม่มีอะไรเลย ปิดเทอมเป็นเดือนไม่ได้อะไรกับวัดเลยเนี่ย จะได้เฮ็ดโรงครัวจะได้เฮ็ดหอฉันมันเรียบร้อย เสร็จนั้นจะได้เข้ากุฏิหลังใหม่ที่เทเสาเอาไว้นะ ให้กอให้กอ <coughs> ปูนขึ้นมา อ้อมเสา เอ ลูกเอยังตัดของเขายังมีอยู่ ไอ้ตัดไม้ตัดตัดเหล็กยังมีอยู่ จะได้ซื้อน้ำยากันปลวกที่จะใช้ได้ดีถามโยมๆก็มีแต่เช่นไรนะมั้ง สวัสดีกูมู ถ้าสิใส่ไม้เฮ็ดกุฏิ สิ่งที่จะต้องซื้อก็คือกบใส่ไม้สัตว์กบใส่ไม้เราไม่มีใช่ไหม มีไหม เอองั้นก็ไม่ต้องห่วง กลับมาจากนู่น วันจันทร์วันจันทร์ฉันเช้าที่นู่นเสร็จก็กลับ โรงเรียนเปิดพอดีมั้งวันวันเรียนเปิดวันไหนวันที่หนึ่งมกกุมภาใช่ไหม วันไหนวันที่หนึ่งกุมภาตรงวันอะไร
วันจันทร์พอดีครับวันจันทร์พอดีเลย
วันจันทร์ใช่ไหม
ครับ
วันอาทิตย์ตอนเย็นแล้วก็กลับกัน กลับกันแล้ว จะได้วันตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปก็จะได้พาทำกุฏิ ทำกุฏิ ไม้ ผสมปูน มาตรฐาน เร่งรีบพัฒนาคลองแอนนี่ กุฏิห้าหลังเสร็จเนี่ยแล้วเราก็จะเข้าโซนกุฏิที่หลวงพ่อสกลนอนเนี่ย จะยก สำนักงาน มูลนิธิให้สูงขึ้น แล้วก็กุฏิที่หลวงพ่อสกลพัก ให้สูงขึ้น อ่าแล้วก็ หอชั้นเก่าเนี่ยจะทำเป็นสองชั้น เพราะเราเทคานปูนเอาไว้เลย หรือหลังคาออกก็เอาแผ่นเรียบขึ้นปูแล้วก็ต่อเสาขึ้นอีกหน่อย ใส่หน้าต่างทำบันไดขึ้นก็เป็นสองชั้น จะได้มีห้องพักเยอะขึ้น ที่คลองแอน พัฒนาโซนที่สองเสร็จแล้วค่อยๆเข้าโซนหอระฆังทีนี้ จะได้จ้างช่างมาปั้นพญานาคราวบันไดหอระฆังแล้วก็ ตีฝ้า กุฏิหอไตรนั่นชั้นบนมันปลวกกิน สูบแล้วเอาไม้ออกเบิดนะ ถ้าบุญภาวาสนามีปีนี้วันที่สิบธันวาน่าจะได้ฉลองวัดที่คลองเอ็น แต่ต้องต้องช่วยกันนะ เนนไปจากนี่ไปจะไปวันสองวันก็ไปช่วยงานเขา อย่าไปเดินเล่นอย่าไป เที่ยวทำตัวให้มีประโยชน์ กำลังสอนให้รู้เรื่องช่าง
วัดไทย
ศึกษาเอา ศิลปะการก่อการสร้าง บ่เรียนรู้มันไม่เป็นนะ อันนี้อย่างนี้ก็เหมือนกันนี่พาเฮ็ดพาทำนี่ ศึกษาเอาบ่เป็นก็ต้องให้เป็น เราไม่มีเงินจ้างช่าง เมื่อไม่มีเงินจ้างช่างก็ไม่ต้องจ้าง เราเป็นช่าง จะสอนวิธีการเป็นช่างให้ก็ศึกษาเอาที
อันนี้ก็เลยความพิเศษ ตัวไอ้ตัดกระจกมามันจะมีบ่หลายต่อแต่นั้นต่อบ่มี ไอ้ หัวเพชรตัดกระจกอะ
ตัดกระจก
ผมเคยมันก็หลายรอบแต่ว่า
มีมันมีมันมีตัววิตัวกัดงับแล้วก็แงะก็มีตัวขีดจวดก็ได้
ลืม ว่าไง ว่าไงก่อนไปพาไปเอาซื้อกระจกอะ เพราะว่า มีไว้ก็ดีเพราะกระจกแตกหลาย เพราะกระจกเต็มเลยห้องน้ำเอาไว้ตัด
สำคัญแน่นมันเล่นกันโมโหเรื่อง เราอยู่ในห้องกระจกกระยอกกัน หยอกกันแล้วโดดถีบกันปล้ำกันกระเด็นใส่กระจก มันไม่ระมัดระวัง มันต้องรู้จักสถานที่ เวลา ไปอยู่ไล่ โยนก้อนหินใส่กันเคลี้ยงกัน มันกับที่เน้นนกมันทำกระจกนั่นแตกลงกลางนั่น เน้น เน้นหนึ่งกับเน้นเอ็กมันไปทะเลาะกันตีกันอยู่ในห้องเราแล้วก็ผลักกันใส่กระจกนั่น ก็อย่างนี้นะ มันไม่ไม่ไม่ระมัดระวังไม่รู้ ไม่รู้อะไรควรไม่ควร พวกที่มันยัง นอนอยู่นั่นบอกกันนะ มีเน้นเกม เน้นนกเน้นนบ เน้นฟุก อ่าเนี่ย สี่สี่พนอนี่แหละ ค่อนข้างจะเป็นเสือปืนฝืด แล้วก็เน้นแม็กคนหนึ่ง เนี่ยนี่แหละตัวเออ นอกจากว่าบิณฑบาตได้เงินมันตื่นก่อนหมู่บาง คนละตื่นตีสี่คนแล้ว ว่าแต่เน้นแม็กเลยเน้นด้าคือกันกันว่าให้มันตื่นบิณฑบาตได้เงินเหนือ มันแทบสิบ่นอนพุ่นล่ะเน้นด้าเน้นแม็ก อยู่นี่มันขี้ข้าน อันไผมันขี้ข้านมันมันต้องไปเหยียบคล่องแอน ไปกับซอยงานบ่ค่อยเก่งเท่าใดดอก ทำการทำงานที่ ก่อสร้างก่อร่างสร้างวัดเศรษฐกิจแบบนี้ พวกเราเป็นช่างมันประหยัดการใช้จ่ายได้เยอะ นะครับไปจ้างแต่สร้างเนี่ยพอดีเงินจ้างสร้างหมู่เจ้าว่าต้องใส่เงิน ว่าต้องใส่ว่าต้องมีเงินใส่หรอกเอาไปจ้างแต่สร้างก็พอ เนี่ย เฮ็ดให้มัน สมกับเฮากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกำลังอยากมีอยากเป็นอยากได้ คนมันมีใจ ต่อกันนี่แหละมันจะอยู่นำกันได้ ให้แต่ผู้หนึ่งดันอยู่ผู้เดียวนี่มันบ่เจริญ คือการศึกษานี่ล่ะนี่ การศึกษานี่ คันเป็นลักษณะแบบที่พากันเป็นนี่มันไปบ่ถึงฟังดอก คือใจบ่ตรงกัน มันต้องใจมันต้องตรงกันไหม มีความฝันคือกัน อาจารย์ก็มีความฝันให้ลูกศิษย์ได้ดิบได้ดีลูกศิษย์ก็มีความทะเยอทะยานอยากมั่งอยากมีอยากได้ดิบได้ดี คือยังมีมือสองมือตบเข้าหากันมันยังมีเสียงแบบนี้ เมื่อฉันยื่นมือขวาไปข้างหน้า เธอนั่นเล่าก็ยื่นซ้ายมาตบ ประสานงานกันมามันดังสนั่นกันเออยังมีเสียงบ่แม่นให้แต่อาจารย์ยื่นไปจังซี่อันนี้ก็ลบซ้ายลบขวา มันบ่เกิดประโยชน์นะมันบ่มีเสียง คือยัง ได้คนบ่ตั้งใจเฮียนมาบ่มีอุดมการณ์มามาเลาะๆเละๆลบซ้ายลบขวา เฮียนแล้วบ่เฮียนเฮียนแล้วเฮียนบ่จบเรียนแล้วก็ถิ่มกึ่งๆกลางๆมหนึ่งครึ่งมสองครึ่งจังซี่ โอ้มัน มันเสียเวลาเวลาเฮา เสียเงินเฮากับปานนั้นเสียความรู้สึกนี่สุดยอด เออ เสียเวลาเสียเงินเสียความรู้สึก สามเสียนำกันเลย เสียเวลาคือมาทุ่มเทกับคนไม่จริงใจ มันก็ได้แต่มันก็ได้แต่ของปลอมมันได้แต่ของไม่จริงจัง เนี่ยเสียเวลาเสีย เสียเวลากับมัน เสียเงินทุ่มเทให้กับคนไม่ตั้งใจเรียนก็เหมือนกับเอาเงินไปละลายน้ำทิ้งเฉยๆไม่มีประโยชน์ แล้วตามมาด้วยเสียความรู้สึกเออ มันเหมือนกับประหนึ่งมันมาหลอกเราเล่น ลบพอลบแม่มาบวชเล่นอยู่ปีสองปีสิ แล้วก็เฮี้ยนยังบ่ตั้งใจเฮี้ยนให้จบแล้วก็หนี มันหลอกวงศาคณาญาติหลอกวงตระกูลหลอกครูบาอาจารย์หลอกเพื่อนฝูง คนเราถ้ามันตั้งใจจริงมันต้องมีอุดมการณ์ชัดเจนเออกูจะเรียนให้จบมสามกูจะเรียนให้จบมหกกูจะเอาไปจบปริญญาตรี ก็ตั้งใจเอา อย่างอื่นไม่สนใจ เอามันจบเป็นขั้นเป็นขั้นแล้วค่อยว่ากัน บ่แม่นเลาะแหละเลวไหลอยู่จังซี่คือยังพวกที่มันเป็น เรียนมหนึ่งครึ่งมสองครึ่งมสามครึ่งอย่างเงี้ย พ่อแม่มันไม่ได้เสียเงิน ไอเรานี่สิเสียเงินเสียความรู้สึก เสียเวลา สามเสียสี่เสียเลยมีน้ำกัน เออ เสียความรู้สึกเสียอารมณ์ของไงซะ เดี๋ยวมันตามมาด้วยอะไรครับ ตามมาด้วยหมดกำลังใจ ไม่อยากจะทำต่อแล้วไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะพ่อแม่มุเจ้านี่ก็สุดยอด ญาติพี่น้องมุเจ้านี่ก็สุดยอด ครูบาอาจารย์เลี้ยงผ้าอยู่ผ้ากินปีสองปีสามปีหมดเงินหมดทองไปจักเท่าใด บ่ได้เอามือเจ้าเอามากเอาแกลบเลี้ยงมาหึงนะบ่ได้เอากระดาษทรงเฮียนเด้ สิ้นเงินสิ้น ทรัพย์สิ้นทุกอย่างคือกันเด้ เวลาลูกจะอยู่เวลาลูกจะสึกมีปัญหามันแทนที่จะถามครูบาอาจารย์สักคำโทรมาหาอาจารย์สักคำหนึ่งเก่ง เป็นจังไดล่ะอาจารย์ได้ยินข่าวว่าลูกเน้นมันเป็นจังสั้นจังสี่มันแม่นบ่ขน้อยเออถามมันแน่ เนี่ย อันนี้บ่สนบ่ถาม มาร้อยกันเอาไป เออ เออถ้ามันดีเพราะปานนั้นมันเก่งกันปานนั้นก็คือบ่เลี้ยงเองตั้งแต่ต้นมาบวชมันให้เฮาทรงเฮียนนี่นะ มาทรงเฮียนปีสองปีมันเงินเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นแล้ว บ่ได้ถึงประโยชน์หยังเอากันหนีอย่างนี้ มันบ่มีประโยชน์ เนี่ย ก็ลองคิดเบิ่งเป็นเงินพ่อแม่เฮา เป็นญาติของเฮานี่ หมดเงินไปเท่าใดหมดงบไปเท่าใด ฮะ เออ เพชรโตไม่มีประโยชน์ เพราะนั้นประเภทแบบนี้นี่บ่อยากให้มีเดี๋ยวปีนี้เปิดเฮียน เอาเศร้าแน่ที่หลักข้างหลังน่ะคุยหยังกัน เออเนี่ยอยู่พุ่นไปจังซี่ล่ะ เว้าหยังก็เลยบ่ฮู้เรื่องเลย เน้นเอกกับเน้นอาร์มนี่เน้นด้านี่สามตัวนี่เน้นหนึ่งนี่ สามตัวนี่ขึ้นมาปั๊บก็เป็นอย่างนี้ อยู่พุ่นก็คือกัน ขึ้นวิธีละคล้องเอ็นมันนั่งอยู่ท้ายพุ่นเฮานั่งอยู่ข้างหน้านี่ก็ยังยินเสียงมันคุยกันเลย บ่จำสมาธิสั่นแห้ง เมื่อวานให้มาเอาหนังสือ โยมเขาก็นั่งถ่ามันยางลงมามาอุ้มแมวเล่นเซ้ยยางขึ้นไปอุ้มแมวขึ้นอ้าวหนังสือบ่มี เบิ่งทีนะ นี่ความที่มันบ่ใส่ใจ เว้าหยังให้ฟังมันก็บ่ฮู้เรื่อง จำบ่ได้ มันบ่ตั้งใจสิฟังมันจริงๆ ก็เลยบ่ฮู้ว่า เพิ่นเว้าหยังให้ฟัง เฮ็ดหยังมันก็ทิ่ม เอาหนังสือมาสวดมนต์คือกัน เลิกจากสวดมนต์แล้วหนังสือเอาว่าจากไหน ว่างไว้มองหัน จำบ่ได้ว่าหนังสือลงมาจากไหนเห็นบ่มาบ้านกองเอเล่อยู่ หรือเกิดจากการที่มาเอาหนังสือไปให้โยมซักออกมาแล้วบ่เก็บเขาคืนแม่นบ่ เข้ามาเก็บเขาได้เมื่อวาน เฮ็ดหยังบ่เรียบร้อยจักอย่างในของสำนีก็ได้บางที นี่คือสิ่งที่มุเจ้าบกพร่องอย่างมาก จะหยิบอะไรออกจากตรงไหนนะคิด ดูให้ดีก่อนยืนยืนจ้องมองสักนิดหนึ่ง โอ้หนังสือมันเป็นแบบนี้ ชั้นนี้คือวางหนังสือเล่มนี้กูเอาออกตรงนี้ เออ ทีหลังก็เก็บเขาขึ้น เก็บเขาขึ้นมันเรียบร้อยมันง่ายเนี่ย ลุกจากที่ชั้นก็คือกัน ก็รู้อยู่ว่าตอนฉันเสร็จไม่มีคนมาเก็บมากวาด ก็ดูที่นั่งใครนั่งมันที่เม็ดข้าวมีไหมกระโถนกระเถินมีไหมเศษขยะมีไหม แนมอ้อมข้างใส่ใจตัวเองนิดหนึ่งก่อนจะลุกไปจบแค่นั้น บ่แม่น เม็ดข้าวเฮียเสียซะอยู่ ที่จริงไอ้เรื่องอย่างนี้ไม่ไม่ใช่ให้อาจารย์สอนตั้งตอนบวชนะแม้กระทั่งเป็นเด็กก่อนบวชเนี่ยอยู่ในบ้านถ้าลองกินข้าวรกอย่างนี้เนี่ย ถ้าพ่อแม่ใส่ใจลูกหลานสักนิดหนึ่งถือว่าไม่ผ่านนะครับ พ่อแม่ทำโทษเลยเด้ ใครกินข้าวเฮียคักเนี่ยมาเก็บไม่ละสิบอกจังซี่เด้คันพ่อแม่เพิ่นสอนลูกเป็น เพิ่นบ่ปล่อยให้สะซ้ายแบบนี้เด้ สายังมาบวชเป็นเณรแล้วกินแล้วก็ทิ่มเม็ดข้าวเม็ดแกงถุงกระดาษพลาสติกเยอะไอ้เนี่ย อันนี้ถือว่าบ่ผ่านเด้เณร นะ เพราะนั้นก่อนจะลุก ดูตัวเองเนี่ยดูตัวเองให้ดีก่อน บาตรจังไดกระโถนจังไดเม็ดข้าวจังไดถุงพลาสติกจังได มันมีจักเม็ดสองเม็ดเก็บมันเรียบร้อยก่อนลุก อย่าให้เขาเว้าพื้นน้ำก้น แล้วก็กลับกุฏิก็คิดอยู่อย่างเดียว สิเล่นอย่างเดียวเนี่ยทิมบาตรปั๊บไปเล่น บาตรบ่ล่าง แล้วก็ลืมมัดมือได้ป่ะนี่ตื่นเช้ามาหนังแล่นไปล้างบาตร ไอ้ผู้บางคนบ่แม่นจังซั่นก็ได้ทิมไว้กุฏิผู้อื่นเขาบัดนี้ บ่ได้สนใจเลยบัดนี้ คันหมู่เจ้า รักษาแม้กระทั่งบาตรบ่กุ้มนี่ข่อยบ่อยากสิหวังนำหมู่เจ้าในเรื่องอื่น เพราะกระทั่งอาวุธที่ใช้อยู่ใช้กินเลี้ยงชีวิตอยู่ทุกวันยังไม่มีคุณค่ายังยังไม่มีสติพอที่จะนึกได้ว่าควรจะปฏิบัติกับมันยังไง เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องอย่างอื่นนี่เราไม่หวังพึ่ง มันหมดโอกาส ถึงได้เห็นพวกเนียนไปโรงเรียนไปติดตูเจ้าของปากกาก็บ่มีไม้บรรทัดก็บ่มียางลบก็บ่มี ยามก็บ่มีสมุดก็บ่มีหนังสือก็บ่มี ก็มันก็อย่างนี้แล้วแล้วเนนจะไปยังไงวะ สมองก็ไม่ดีบันทึกอะไรก็ไม่ได้อยู่แล้ว อุปอุปกรณ์ก็ไม่มีอีกทีเนี้ย สรุปแล้วก็ไปนั่ง หลอกเจ้าของไปวันๆหลอกครูบาอาจารย์ไปวันๆว่าเรียนหนังสือใช่ไหม กำลังหลอกตัวเองอยู่ใช่ไหม หลอกครูบาอาจารย์หลอกพ่อหลอกแม่มาบวชว่าเรียนหนังสือ แต่บ่เคยมีลักษณะอุปกรณ์นี่ยังบ่งบอกให้ว่าเป็นนักเรียนเลย ยามก็บ่มีจักคนไปเรียนหนังสือ ที่ใส่สมุดใส่ปากกาใส่หนังสือน่ะบ่มี หนังสือก็บ่มีจักคน เมื่อเมื่อเราไม่เอาอะไรเลยสักเรื่องมันก็เป็นปัญหาตามมาคือมันก็ไม่เอาอะไรสักเรื่อง แม้กระทั่งบาตรกับจีวร ดูสิ เนนทำความสะอาดห้องเมื่อวานห้องน้ำวันนี้เราเดินเข้าไปดูก็เห็นขยะในห้องน้ำแล้ว สบงใครจีวรใคร ห้องน้ำมันเป็นที่สาธารณะสบงจีวรมันเป็นของส่วนตัว มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปทิ้งหลักฐานความสกปรกเน่าฟ่อนเฟะตัวเองให้เขาประจานตัวเองให้เขาดู เนนต้องแยกสิ่งที่สาธารณะ อะไรควรจะทิ้งของส่วนตัวเอาไว้อะไรไม่ควรทิ้ง เหมือนกับห้องน้ำอาบน้ำน้ำกันคนมาวัดก็เข้าห้องน้ำเขา พวกมาทำถนนนี่เขาก็มาขอเข้าห้องน้ำบางทีเนนเอาสบู่ยาสีฟันที่เป็นของใช้ส่วนตัวส่วนตัวเนนไปทิ้งไว้ในห้องน้ำเนนไม่คิดหวาดระแวงว่าเขาอาจเอาแปรงของเนนมาขัดส้นตีนบ้าง นึกว่าพกสบู่สาธารณะเอามากล้างดาก แล้วคนมาจากไหนร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำมาเข้าวัดเนี่ย เป็นทั้งกาฬโรคเป็นทั้งโกโลเรียเป็นทั้งเอดส์ เออทุกวันนี้ยังมีโควิดเนี่ย เนนกล้าเอาสิ่งเหล่านี้ไปวางไว้ในห้องน้ำแล้วเนนเอามาฟอกหน้าฟอกตัวเองได้ไหม นอกจากคนบัดซบจริงๆไม่มีความคิดนะถึงกล้าทำ เพราะของสิ่งเหล่านี้คือของที่เราต้องใช้ส่วนตัว มันเป็นพาหนะนำเชื้อโรคได้สบงจีวรก็เหมือนกัน ของใช้ส่วนตัว ไม่ใช่ของที่ไปทิ้งส่วนรวมไว้อย่างนั้น คนเข้าไปก็จับโยนขยะบ้างเช็ดตีนบ้าง เอาเช็ดตูดเขาบ้างถูพื้นแทนบ้าง เนี่ยใครเอาไปทิ้งกองเอาไว้ในห้องนะ บอกให้มันไปเก็บทันทีเลยนะ เดี๋ยวเราจะฉันข้าวเสร็จเดี๋ยวจะเดินไปดูถ้ายังเห็นอีกจะจะถามจนรู้ว่าเป็นของใครเราจะเอา จีวรเนี่ยฟาดเลยทีนี้ สันดานแบบนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ของแล้วไม่รักษาไม่เก็บไม่ดูแล พามดวัดแล้วนี่ตอนนี้ ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งแฟบก็มีสบู่ก็มีแปรงก็มีให้เนี่ยโยมก็ไปบิณฑบาตเขายัง เออ เราถึงพูดดักเขายังไง เขาซื้อแฟบให้แล้วก็จะซื้อกะละมังให้ด้วย เราก็เลยบอกว่าโอ้เน่นวัดป่ามันเหม็นปันนั่นที่โยมสกปรกปันนั่นก็ว่าดักเขา เออเขาบอกว่าสงสารเนี่ยยานมันมีใส่ ที่จริงนะนั่นแหละผู้ใหญ่เขาสอนกันรู้จัก ผู้ใหญ่เขาสอนกันเขาสอนกันแบบนี้เนนมันสกปรกมันไม่ซักผ้า แล้วก็จะซื้อพวกมันนี้ให้เพื่อให้มัน ให้ขึ้นเป็นให้อายเป็นแน่ เออ ถ้าจะคิดว่าเขาศรัทธากับแมนอยู่แต่ถ้าคิดแนวหนึ่งแต่อยากอายแสดงว่าเขาเน่านะ จนเขาใส่บาตรจนเขาได้กลิ่นนะ จนเขาต้องซื้อของโมนีถวายเอาไง พอร้อยวันพันปีเนน เคยมีใครคิดที่จะถวายสิ่งอย่างนี้ให้เนนบ้างถ้าจะอยู่ๆมีคนอยากจะถวายสิ่งนี้แสดงว่าเขาคิดยังไง สมองเนนต้องคิดต้องทำการบ้านไม่ใช่คิดแต่ว่าเขาศรัทธาอย่างเดียวนะ ถ้าคิดเป็นก็อยากอายเลยนะ โอ้แสดงว่ามันสุดๆจนกระเจ้าทนไม่ไหวต้องซื้อของอุปกรณ์ให้เลย นะ เพราะฉะนั้นให้คิดบ้างนะ ผู้บางคนนะสบงจีวรเนี่ยโอ้ยดำเน่า ไอ้บางคนเนี่ยตัวดำอยู่แล้วก็ยังไม่อยากจะใส่อังสะนะ ตัวดำขี่ลีคือขี่ทานนี่ขี่หายอยากอายตั้งแต่ผิวมันดำแห้งเลย ยังมียังมีหนาเปลือยกายย่างอ้อมอีกโอ้ย กูแล้วอับอายขายขี้โมกสุดๆแล้วไปอยู่คลองแอนวัดในเมืองหรือมันเป็นวัดบ้านนอกวัดป่าเมือง โยมข้าเจ้าก็เขานั่งบางคนนั่งรถเบนซ์มหาอาจารย์บางคนนั่งปิกอัพบางคนนั่ง รถเก๋งบางคนนั่งรถตู้ ไอ้นี่ก็ดำดำซะละเน่าเน่าสกปรกเปลือยกาย ผู้บกเปลือยกับนงพาอังสะมีแต่คราบดำเป็นจ้ำ โอ้พูดตรงๆกูอยากอาย
มันเป็นแฟชั่น
กูอาย
มันเป็นแฟชั่น
บางเทื่อเว้าให้ฟังหรือเว้าให้ฟังนี่แก้แก้อายเจ้าของ เออ
แฟชั่น
เวลายางต่อหน้าย่อมอยู่สิ เกาดาเกาก้น เกาดาเกาก้นยังมาพ่อเกาหำเกาค่อยต่อหน้าย่อมไปอีกโอ้ยกูจะมัน ไผวะ เป็นไผโดด มันมีสติแน่บ่ ถ้าโยมผู้ชายก็บ่พอว่าเนี่ยโยมมียิ่งสาวๆอีกต่างหากอีกโอ้ย มันบ่มีมารยาทมันเหมือนกับยั่วเขาจะดิ เนี่ยเวลาโยมเขานั่งอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนก็เหมือนกันกับทิศลือสมัยเป็นพระ พอฉันเช้าเสร็จ เอาจีวรออกปุ๊บเนี่ยเนี่ยทิศลือจะจำได้ อันนี้ปั๊บสิ่งที่มันตามมาคืออะไรรู้ไหม มันเป็นนุ่งสบงต่อหน้าโยม ไอ้เราก็เสียวแวบๆกลัวสบงมันจะหลุด หรือมันเกิดแบกเข้าไปในโยมไปจ้าเอะอ้าเลยเป็นไง อันนี้มารยาท ผู้หญิงถ้าลองแก้ผ้าต่อหน้าผู้ชายแต่งตัวต่อหน้าผู้ชายเนี่ยก็เรียกว่ายั่ว โดยเฉพาะต่อหญิงสาวต่อชายหนุ่มเนี่ย ลุกขึ้นแก้ผ้าแล้วพัดเลยถอดผ้าแล้วนุ่งผ้าต่อหน้า เขาเขาจะว่าเราเป็นผู้หญิงมีกุลสตรีไหมครับ นั่นก็ว่าอีแรก อยากยั่ว อยากโชว์ มันก็ตรงกันข้ามฉันใดกับฉันนั้นถ้าผู้ชายเราเป็นหนุ่มๆแล้วถอดผ้าหรือแก้ผ้านุ่งผ้าต่อหน้าผู้หญิงเขาจะว่ายังไงครับ เออนั่นพระเบน
ผมว่าเป็นบ้า
เออคะแนนที่เขาว่าเป็นบ้า เขาจะหาว่าโรคจิตตัวอยากโชว์ของให้ผู้หญิงเบิ้งตัว
รอเนี่ยโอเครอโอเคอยู่แต่เป็นไรก็
เออ นั่นมารยาทศึกษาเอาไว้บ้างโตเป็นหนุ่มแล้วไม่ใช่เด็กสิบสี่สิบห้าปีแล้ว หูจักอายในเรื่องแบบนี้ เออมาบวชแต่น้อยหลายก็บ่ฮู้ว่าควรบ่ควรหยังควรบ่ควร ยางตัวนาไม่ยางไม่ยิ่งเกาดากนี่เกาค่อยเกาหำนี่วะ กูอยากอายเด้ ไอ้เฮาก็เบ้าไปย่ำเบ้าแง่ไปมันหูซึกตัวมันก็เซ่ อายย้อนหลังก็โอดบ่จังซี่ เฮ้ยแล้วเล่าไป แก้ผ้าหรือนุ่งผ้านี่ต่อหน้าโยมมันน่ากลัวน่าเกลียดหรือเป็นนุ่งโจงกระเบนเนปตีโอต่อหน้าโยมนี่มันน่าเกลียดนะมันมารยาทไม่สวยนะครับ โดยเฉพาะต่อโยมผู้หญิงเขาแล้วเป็นประหนึ่งเราจะยั่วเขา ยั่วกิเลสยั่วอารมณ์ยั่วสวาทเขา แล้วเกิดผ้ามันหลุดพลุดต่อหน้าไปเลย เออ แล้วเราจะนั่งก็เหมือนกันน่ะเห็นไหมอาจารย์เวลาจะนั่งไม่ได้ในเวลานุ่งห่มเนี่ย เออเราจะขึ้นไปก่อนพอขึ้นไปปั๊บเราจะพับขาเราจะเอาผ้าไปปั๊บนี่ อันนี้ตอนนายย่อมกับลูกนั่งนี่จังสี่มันเถื่อนนั่งจังสี่ละ จักไอ้พ่อก็บาดเสียวยานพามลุดข้างล่าง ตรงเด้งอยู่หัน มันเธอกับพานี่เลิกขึ้นมาหอดพี่เล่นเกมมืมเลย โอ้ยจะเป็นกู เออ อ้าวตายฮะเราลืมลบถ่ายทอดสดเสยไปนี่ โยกเว้ยเจ้าใครสิฟังบัดนี้เอาตายแล้ววันนี้พ่อละอายเขา